เห็นแล้วยังครับ พอเห็นแล้วรู้สึกรักน้องดอมขึ้นมายังครับ เพราะน้องดอมทำคลิปหลายอันมากเลยนะครับ ทุกอันที่มีคลิปก็จะ มีบางส่วนนะครับ ที่จะมีน้องดอเข้ามาด้วย บางคลิปนะครับ บางคลิป ก็นะครับ ตอนที่ ตอนที่นะครับ น้องดอมอะครับ ถ่ายวิวอยู่นะครับ น้องดอมถ่ายวิวน้องดอมอยู่ใช่ไหมครับ น้องดอมถ่ายวิวอยู่ใช่ไหมครับ น้องดอมอ่ะ น้องดอมอ่ะถ่ายวิวนิ่งไหมครับ ถ้าถ่ายวิวนิ่ง ก็โหวตมาด้วยนะครับ น้องดอมกดดาวให้ผมด้วยนะครับ ดาวสีเหลืองๆนะครับ เพราะเพราะผมเพราะน้องดอมชอบชอบเหลืองนะครับ ดาวสีเหลืองๆอ่ะ มันเหมือนเงินทองดีนะครับ บ้าไหม เหมือนเงินทองไหมครับ ดาวสีเหลืองๆนี่ก็ ก็เหมือน เคสโทรศัพท์แม่ครับ ก็นั่นแหละครับ มันเหมือนเงินทองมากเหมือนน้ำผึ้ง เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะเป็นคลิปสั้น บ๊ายบายนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมาอัดคลิปให้อีกนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ